ผึ้งลำไยครับผึ้งเนี่ยห้างใหม่ๆยังขาวๆอยู่ดิ มันคืออีสางห้างเร็วแต่ หนีบรถเดี๋ยวมันหยด
นี่ห้อยเขาเอานี่
เบิ่งว่ามีน้ำหวานบ่คันบ่มีอย่าไปเอาเด้อ
เป็นที่ห้างเลยต้น เออ เออ ไป
อย่าทิ้งเด้อน้ำหวานขี้หลุดเด่นมันหนักแม่มันไม่เอาแม่ออกก่อนนะมันหนักห้างขี้ขาด สวยมากสวยมาก
มันอยู่ลักษณะ
ห้างใหญ่อยู่